วันมีความคิด ทุกชีวิตต้องก้าวเดิน แต่บางชีวิตต้องเผชิญกับความสูญเสีย ทั้งความคิด ความฝัน และวันเดินทาง ขาเทียมเพียงหนึ่งข้าง คือทุกอย่างที่กลับคืน
เห็นนกบินอยู่ บนนภาอันกว้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Pai Nai Pai Gan ค่ะ พาทุกท่านมาที่โรงแรมลินคอล์นพลาซ่าค่ะณห้องแกรนด์บอลรูมนะคะ เป็นวันดีหนึ่งวันค่ะ ที่คนไทยในลอสแองเจลิสนะคะ ได้ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อสมทบทุนช่วยคนพิการที่เมืองไทยค่ะ ในโครงการฝันที่เป็นจริงนะคะ ซึ่งอยู่ในโครงการมูลนิธิขาเทียมของสมเด็จย่าค่ะ และนี่นะคะก็เป็นฝากระป๋องค่ะที่เราได้ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคนะคะ ก็เลยขอเชิญชวนนะคะ คนไทยนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะคะ ช่วยกันบริจาคฝากระป๋องแบบนี้ค่ะ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เอามาเราได้ช่วยคนพิการได้อีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ และเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันนะคะ
ที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้ร่วมแรงร่วมใจกัน จัดงานการกุศล เพื่อช่วยเหลือผู้พิการที่ยากไร้ด้อยโอกาสในท้องถิ่นที่ห่างไกลในประเทศไทย
เก็บดวงเดือนร้อยมาลัย ไม่มีค่าดังขาเทียม ให้ฉันเดินด้วยสองเท้า จากฝีมืออันยอดเยี่ยม
ดิฉันชื่อพิมพ์สิริวิชยธนาเวชนะคะ ก็ทาง วันนี้เต็มใจอย่างมากและยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาช่วยงานกับ โครงการนี้ แล้วก็น้องๆ Nancy and the Gang นะคะ ก็ได้ร่วมบริจาคมา
ฉันอยากเดินอยากเดินไป
รู้ไว้อย่างเดียวเดี๋ยวนี้รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้ เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียรถามว่าฉันจะรักเธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรักชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอเมื่อฉันหมดลม
จากฝีมืออันยอดเยี่ยมด้วยช่างกายทำขาเทียมให้เต็มเปี่ยมด้วยน้ำใจ อยู่ท้องฟ้าลมอาจหนาวฉันก้าวเดินไม่หวั่นไหว ด้วยสองขาและแรงใจ จากขาใหม่คือขาเทียม อยู่ท้องฟ้าลมอาจหนาวฉันก้าวเดิน
สวัสดีสวัสดีค่ะดวงใจกระแสสินนะคะ เอ่อดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงานฝันเป็นจริงก็ปกติก็มาทุกปีอยู่แล้วค่ะจำได้ว่าห้าครั้งแล้วครั้งนี้แต่ปีนี้ขาดไม่ได้ติดธุระยังไงก็ต้องมาเพราะว่า ความรักที่มีต่อเพื่อนคุณเลไลกับ กับคุณดิเรก แล้วก็ อาหารดีค่ะ
อันกว้างไกล บินเจ้าบินเจ้าบินไป โลกกว้างใหญ่น่าอิจฉา นกเอ๋ยบินอยู่บนฟ้า ลมพัดพาเจ้าเหนื่อยไหม บนนภาอันกว้างใหญ่ อยากไปไหนกลางปีกบิน ฉันอยากเดินอยากเดินไป ตามหัวใจที่ติดดิน ยังลำบากเป็นอาจิน เสียองค์สิ้นส่วนท่อนขา อยากเที่ยวเดินท่องพารา ตามประสา
มูลนิธิขาเทียมนะครับก็ มาร่วมงานในวันนี้ก็เห็นว่ามี ประโยชน์แก่ ผู้ที่พิการทางด้านต้องการขาเทียมนะฮะก็ ก็เห็นว่างานนี้สมควรที่จะจัดต่อไปหลายๆปีต่อปีนี้
ให้ เก็บดวงเดือนร้อยมาลัย ไม่มีค่าดังขาเทียมให้ฉันเดินด้วยสองเท้าจากฝีมืออันยอดเยี่ยมด้วยช่างกายทำขาเทียมให้เต็มเปี่ยมด้วยน้ำใจ
สวัสดีค่ะ หญิงเยียวนะคะ วันนี้มางานขาเทียมค่ะ มางานวันนี้นะคะ ตื่นเต้นมาก ตอนแรกคิดว่าไม่ได้มานะคะ แต่พอดีเพื่อนพามาเที่ยวนะคะ ได้มาแล้วประทับใจมากเลยค่ะ เขามีอาหารนะคะ อร่อยมากเลย ซึ่งทางเพื่อนๆนะคะ พี่น้องของคนไทยด้วยกันนะคะทำอาหารมาเลี้ยงกันนะคะ แล้วเขาจะมีมุมถ่ายรูปด้วยนะคะ เป็นการกุศลนะคะ ก็คือทุกคนถ่ายรูปอย่างหญิงโยเนี่ยค่ะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีบริจาคด้วยนะคะห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่แต่ว่าที่เราถ่ายรูปเพราะว่าเงินทั้งหมดนี้นะคะ ทาง เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปเนี่ยได้มอบเป็น สมทบทุนให้กับสมาคมนะคะ
โลกกว้างใหญ่น่าอิจฉา นกเอ๋ยบินอยู่บนฟ้า ลมพัดพาเจ้าเหนื่อยไหม บนนภาอันกว้างให อยากไปไหนกลางปีกบิน ฉันอยาก
ค่ะแพรรัตวันยุทธวงศ์เป็นตัวแทนของนางงามทุกคนค่ะ อาริยาเพชรโทน Miss Asia ยู เอส เอ นิโคลีลิมสนุการ Miss Teen Asia ยู เอส เอ ต้าทิตาเชิดสุวรรณ นางงามผิวเนียน และน้องแพร วิรยา Miss Photogenic ค่ะ วันนี้พวกเราทุกคนได้มาบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมไทยในงานขาเทียมค่ะ พวกเราช่วยเด็กพิการทางเมืองไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้
มาให้ เก็บดวงเดือนร้อยมาลัย ไม่มีค่าดังขาเทียม ให้ฉันเดินด้วยสองเท้า จากฝีมืออันยอดเยี่ยม ด้วยช่างกาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ ในขณะนี้เราอยู่ที่โรงแรมลิงคอล์นพลาซ่าค่ะ วันนี้เรามีการจัดงานของโครงการฝันเป็นจริงร่วมด้วยช่วยคนพิการที่เมืองไทยนะคะ เดี๋ยวคุณจอยจะขอบคุณกับพวกสมาคมและชมรมต่างๆค่ะ
ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะเอ่อ สองพันสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นการจัดงานของโครงการฝันเป็นจริง ครั้งที่ ห้า สองปีเราจัดหนึ่งครั้งนะคะ งานนี้เราก็ได้ความร่วมมือจากร้านค้าจากเอ่อผู้ที่มีใจบุญทั้งหลายนะคะ สนับสนุนเอ่อเรื่องเงิน สนับสนุนเรื่องอาหารเอ่อทำให้งานนี้เอ่อประสบประสบ
ความสำเร็จ
เรื่องไปด้วยดีนะคะสำเร็จไปด้วยดีนะคะ
ค่ะ
จุดประสงค์ของงานนี้ก็คือเราหาเงินเพื่อรวบรวมไปช่วยมูลนิธิขาเทียมของสมเด็จย่านะคะ รวบรวมเงินแล้วขึ้นทุนเกล้าถวายเพื่อไปช่วยกับ
ผู้พิการ
ร่วมทำบุญผู้พิการขาขาดนะคะค่ะ
ขาขาดค่ะ ค่ะ
มาแล้วอย่าช้ำโศกใครคนทั้งโลกร องไทย หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววใส นั้นอยู่ไกล เกิน